สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถบักกี้หนึ่งต่อแปดนะครับ ค่าย INTECH นะครับ รุ่น บี อาร์ หก อี นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัว ARR นะครับ หรือเอาง่ายๆว่าเป็นตัวประหยัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีข้อดีตรงไหนบ้าง คุ้มค่าเงินหรือเปล่า ลองรับชมดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดู body นะครับ body เนื้อดีนะครับ อยู่ทรงนะครับ ที่สำคัญ body สามารถใส่แบตได้ถึงหกเซลล์โดยที่ไม่ติดนะครับ แต่มันก็ขึ้นกับแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ว่าหนามากไหม ถ้าบางแบรนด์หนามากก็อาจจะใส่ไม่ได้นะครับ แต่ผมแต่ส่วนส่วนตัวผมก็ใช้อยู่นะครับ ใช้กับหกเซลล์ได้นะครับ เรามาดูด้านในกันต่อเลยดีกว่าครับ ให้ดูโดยรวมไปก่อนนะครับ โดยรวมนะครับก็แบตเตอรี่ พูดถึงช่องแบตเตอรี่นะครับ ช่องแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใส่เป็น สองเซลล์สองก้อนต่ออนุกรมกันได้นะครับ มีล็อกไว้ให้นะครับ สำหรับคนที่ต้องการใช้แบตสองเซลล์สองก้อนนะครับ มาต่อกันนะครับ สามารถให้ลงล็อกได้นะครับ มีช่องล็อกแบตเตอรี่อีกก้อนหนึ่งนะครับ สเปอร์ที่ให้มาจะเป็น สี่สิบหก ฟันนะครับ เป็น เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้เป็นเฟืองท้าย สามจุดสาม นะครับ ตัว ARR จะเป็นเฟืองท้าย ท้าย สามจุดสาม ถ้าตัว Pro จะเป็นเฟืองท้าย จะเป็น สี่จุดสาม นะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับว่าชอบตัวไหน เพจด้านบนตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ อันนี้ก็อลูมิเนียมนะครับ อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ เป็นคอมโพสิตพวกนี้ เอ่อ เกือบลืมไปนะครับ คันนี้ผมอัพ Tower Choke ไปนะครับ Tower Choke เป็นคาร์บอนนะครับ เดิมๆจะเป็น Tower Choke จะเป็น อ่า อลูมิเนียมนะครับ อันนี้เป็น Tower Choke คาร์บอน แต่นอกนั้นก็เป็นของโรงงานนะครับ เป็นของตัว ARR ออกมาจากโรงงานนะครับ ส่วนเพลานะครับ เพลาจะเป็นกระดูกหมานะ เพลากลางจะเป็นกระดูกหมาทั้งท่อนหน้าและท่อนหลังนะครับ งานเนียนดีนะครับ เพลาหลังก็เป็นกระดูกหมานะครับ ใครที่เล่นแรงๆไม่ต้องกลัวยูขาดนะครับ รถตัวนี้เหมาะมาก เพราะว่าเป็นกระดูกหมามาแล้ว มีกล่องเก็บรีซิปมาให้ ฝาปิดเปิดปิดอย่างแน่นหนาเลยนะครับ กันฝุ่นกันน้ำ กันน้ำได้นิดหน่อยนะครับ กันน้ำ ไม่ได้กันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ไม่ช่วยแต่ก็ช่วยไม่ให้น้ำเข้า ตรงๆนะครับ มอเตอร์ใส่ได้ตั้งแต่มอเตอร์ สี่สองหกแปด จนไปถึงมอเตอร์ได้ถึงยาว หนึ่งร้อยสิบ มิลเลยนะครับ จากที่ผมลองดู ไม่ติดหมอนหลังนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปเจียหมอนหลังไม่ต้องแต่งนะครับ ยาวไปถึง สิบเอ็ด เซนเลยครับ ส่วนเซอร์โวก็ เป็นแบบวาง arm ไว้ด้านบนนะครับ แรงดึงที่ควรใช้ก็ เริ่มจาก ประมาณ ยี่สิบ กิโลขึ้นไปนะครับ ถ้าตามที่ผมแนะนำนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ โลขึ้นไปก็จะเหมาะกับรถ หนึ่งต่อแปด แนวนี้นะครับ ถ้าเกิดน้อยกว่านี้ถามว่าได้ไหมก็ได้ครับ แต่ อาจจะ ดึงเร็ว อาจจะอาจจะแรงดึงไม่พอ และอีกอย่างก็เซอร์โวอาจจะพังง่ายนะครับ เพราะว่ารถมันมีน้ำหนักค่อนข้างมาก โช้คหน้าเป็นงาน ซี เอ็น ซี สวยงามนะครับ มียางหุ้มกันฝุ่นมาให้นะครับ กันชนหน้าก็ บึกบึนเลยนะครับ หนามาก ไม่ต้องกลัว จ้ำไปกระแทกปูนกระแทกอะไรพังนะครับ ทนมาก เพลาหน้าเป็น U นะครับ เพลาหน้าเป็นเพลา U ตัวรถมีน้ำมันดิฟมาให้จากโรงงานนะครับ คือแกะออกมา แกะกล่องออกมาสามารถ ใส่ชุดไฟ วิ่งได้เลยนะครับ ใส่ชุดไฟใส่แบตเล่นได้เลย ไม่ต้องแกะชุดดิฟออกมาเซตใหม่นะครับ จากค่าที่เซตมาให้จากโรงงานก็ โอเคนะครับ เข้าสนามได้ด้วย ถือเป็นรถไต้หวันที่น่าเล่นเลยนะครับ INTECH เพจก็ สวยงามนะครับ ปีกนกใหญ่บึกบึนนะครับ ไม่ต้องกลัวจะบิดจะขาดง่ายๆนะครับ วิงหลังอันนี้มาจากโรงงานนะครับ เนื้อดีมาก ผมคอมเมนต์เลยอันนี้ว่าดีมาก เหนียว ไม่อ่อนย้วยนะครับ หมอนหลังเป็นพลาสติกนะครับ แต่ ปรับปรับองศาไม่ได้ แต่หมอนด้านในปรับได้นะครับ มี insert มาให้นะครับ สามารถปรับได้จาก insert นะ อันนี้ก็เป็นที่วาง speed นะครับ แผงคอเป็นพลาสติกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างตัว เอ อาร์ กับตัว Pro ต่างกันอย่างไรนะครับ ต่อไป แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นรถแต้มมันที่คุ้มมากในราคาหมื่นมีทอนนะครับ ทอนเยอะด้วยนะครับ ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ ต้องบอกก่อน ก็ลองติดต่อตัวแทนที่สะดวกได้นะครับ หรือติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับ ถ้าสนใจ ต่อไปผมมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่ามันต่างกันอย่างไร มีคนถามเข้ามาเยอะว่า ซื้อตัว เอ อาร์ อาร์ หรือตัว Pro ดี มันก็ดีทั้งสองนะครับ ขึ้นกับงบประมาณนะครับ ถ้าเกิดอยากเล่นแบบสนุกไม่ซีเรียสอะไรมากก็ เอ อาร์ อาร์ ก็เหลือเฟือนะครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าต้องการแบบของเยอะๆ ของล้นๆ ก็ซื้อตัว Pro ไปนะครับ อันนี้น็อตล้อมาจากโรงงานเลยนะครับ สวยงามมาก งานดีมาก ส่วนการอาการรถวิ่งเป็นยังไง เดี๋ยวถ้าเป็นทรงทางฝุ่น เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูต่อไปนะครับ เดี๋ยวประกอบชุดไฟอะไรเสร็จจะทำคลิปวิ่งให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้มีคลิป INTECH วิ่งทางตรงนะครับ ก็ดูได้ในช่องผมนะครับ ผมได้ลงคลิปไว้อยู่ ก็ลองเปิดดูนะครับ ถ้าเผื่อใครชอบทางตรงก็ลองเปิดคลิป INTECH วิ่งดูก็วิ่งวิ่งดีมากครับ รถวิ่งอาการดีเซ็ตเซ็ตง่ายวิ่งตรงนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ระหว่างตัว เอ อาร์ อาร์ กับตัว Pro ต่างกันอย่างไรนะครับ มาดูความแตกต่างกันนะครับ ระหว่างตัว Pro และตัว เอ อาร์ อาร์ นะครับ ด้านขวาคือตัว Pro แต่ผมก็อัพดัดแปลงไปพอสมควรนะครับ อาจจะดูไม่ออกนะครับ แต่มันจะมีพื้นฐานของตัว Pro อยู่นะครับ อันดับแรกนะครับ หมอนหลังนะครับ หมอนปีกนกหลัง ตัว Pro เป็นอลูมิเนียมนะครับ ทางด้านนอกก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ หมอนปีกนกหลังด้านนอกก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ หมอนปีกนกในด้านหน้าก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ส่วนด้านนอกหน้าก็เป็นอลูมิเนียม แต่ตรงเนี้ยตัว เอ อาร์ อาร์ ก็เป็นอลูมิเนียมมาจากโรงงานแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวมาให้ดูตัว เอ อาร์ อาร์ นะครับ ตัว เอ อาร์ อาร์ จะเห็นได้ว่าหมอนหลังเป็นพลาสติกนะครับ หมอนด้านนอกหลังก็เป็นพลาสติกนะครับ แต่ ด้านในมี insert นะครับ สามารถ เปลี่ยนองศาล้อได้นะครับ ข้างหน้า ก็เป็นหมอนพลาสติกนะครับ ส่วน ตรงแผงคอนี้เป็นพลาสติกนะครับ ตัว Pro จะเป็นคาร์บอน แล้วก็ตามจุดยึด servo ก็เป็นคาร์บอนนะครับ ตัว Pro แต่ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ และจุดที่แตกต่างกันอีกจุดก็คือเมาส์มอเตอร์นะครับ ตัว Pro จะเป็นแบบเมาส์สองชิ้นนะครับ เป็นชิ้นหนึ่งติดกับมอเตอร์ ชิ้นหนึ่ง ติดกับรถนะครับ ตัว Pro จะปรับได้สะดวกกว่านะครับ แต่ก็ ใช้งานได้ทั้งคู่ครับ ไม่ ไม่ค่อยต่างกันครับ ส่วนอื่นก็เหมือนเหมือนกันนะครับ จุดรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ โช้คก็เหมือนกันนะครับ ต่างแค่ตัว Pro จะมีสกรีนคำว่า INTECH นะครับ ตัว ARR จะไม่มีสกรีนนะครับ หลักๆก็ต่างกันไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ กับกับอีกจุดหนึ่งเกือบลืมพูดไปนะครับ คือเพจนะครับ ตัว Pro จะเป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า เกรดดีกว่านะครับ จะแข็งกว่านะ อันนี้ตัว ARR นะครับ ครับ รายละเอียดปลีกย่อยก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ